แอดมินครับรถเสร็จยังครับ
อะไรนะครับ
รถเสร็จยังครับ
ท่าไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลุง
เฮ้ย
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 เยอะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
แย่ไม่ได้ตัด ขอด่าไปหน่อยเถอะ
ทำไมวะ
ลุงมันระยำไหมล่ะ แอดมินฟังอยู่ปะครับนี่
ฟังอยู่ครับว่าไงครับ
มันกล้าหัวเราะเราอะตะกี้เนี่ยมันกล้าหัวเราะอะไอ้เต๋
เหี้ยนี่ คือมึงอ่ะมึงบอกว่าไม่ใช่มึงอ่ะไอ้เหี้ยเอ็กก็บอกว่าจะเอาตู้แดงออกทุกหลังใช่ไหมตอนเนี้ยกูถามมึงหน่อยมึงออกไปกี่หลังแล้วไอ้ตัด หลังเดียว
หลังเดียวหลังเราวะ
มึงเอา JK ออกไอ้ตัด อื่นแม่งผ่านมากี่อาทิตย์แล้วไอ้เหี้ยไม่มีเอาออกไม่มีความอัปเดตที่อะไรเลยมึงจะเอายังไง มึงจะเอาออกสรุปไม่เอาออกหรือมึงจะเอาออก มึงให้กูอยู่บ้านดีๆไม่ได้ไงไอ้สัตว์อัปเดตมึงทำให้มันเป็นแบบแผนมันเหมือนกันหมดดิ ไอ้เหี้ยถ้ามึงจะไม่เอาออกมึงเอาตู้แดงเข้าไปใหม่ด้วย มึงเอาคำพูดกูไปบอกมันด้วยบอกให้เป๊ะๆแบบนี้ด้วย ไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยแก๊งเดียวไอ้เหี้ยไม่มีตู้แดง
ไม่ ไม่ก็แก๊งไม่ก็แก๊งเราแก๊งเดียวเปล่าที่เห็นอะที่คนอื่นเขาเห็นอะแต่แก๊งอื่นไม่มีใครเห็นกันเลยไม่ออกไอ้ตี
เออไม่ใช่ไม่มีอย่างอื่นอย่าไปเอาออก
เอารถครับแอดมินรถครับ
ครับอันนี้เดี๋ยวผมอันนี้สารอันนี้เดี๋ยวผมเอาไปส่งต่อให้นะแล้วก็ของรถนี่
ส่งเลยครับแล้วขออัปเดตด้วยนะ
R35 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับน่าจะยังไม่เสร็จถูกต้องไหม
อ่า
ลีน่า
มีการแก้ไขไปแล้วครับลองหรือยังครับ
อ๋อมันเปิดได้เลยเหรอ
เบิกได้เลย
เออแล้ว S15 ครับ
สู้ๆครับ
ไม่คุยกับเขา
S15 S15
S15 ก็น่าจะเสร็จแล้วเหมือนกันนะ
ไหนอะ
เท่าที่ดูมีคนเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมขอ recheck กับทางแอดมินว่ามีคนรับรถไปหรือยัง
ประกาศด้วยนะครับถ้าจะอัปเดตอ่ะประกาศหน่อย
รับรถตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวกูถามนี้กัน
เอ๊ขอบคุณครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอจด
ลุงไม่สนใจทำแดกหน้ายาอ้าวมึงถามดีกว่าว่า KR กูตอนเนี้ยอยู่บ้านกูไหมเนี่ยเหมือนกู ไม่ใช่รถกูอะ
สวัสดีค่ะ คุณลุงรีเบิร์ทีวี please รีเบิร์ทีวี love
กูยังไม่ได้ขับเลยกูนั่งครั้งเดียวตอนถ่ายรูปตอนนู้นอะเออเซบิโลอะ เซบิโก้อะไอ้เหี้ย ทำไป300,000เหมือนซื้อซีวิกได้คันนึงอะ เอาตังค์ไปเติมแล็กดีกว่าเหี้ยเอ้ยรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ เหี้ย เว้ย และแล็กเนี่ยไม่ใช่เหี้ยอะไร
S15
กระดิ่ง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 อยู่หลังกูเนี่ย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 ตัวเหี้ยเนี่ยกระดิ่ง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 เนี่ยคุยมันทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เอฟเดฟ ผม subscribe ด้วยนะครับ
คิดถึงจังเลยตาแก่ 14 ปีแล้ว
กู๊ดเกมขอบคุณครับ อันนี้เอาอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเอากล่องจูนให้ครับแป๊บนึงครับ
โอเคครับ อันนี้แต่งเต็มยังครับ
เต็มเต็ม
เต็มแล้วใช่ปะ
เต็มแล้วครับ
อุ้ยเฮีย อุ้ยอย่างดี โอ้ยเฮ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 ้ยเกินไปปะเนี่ย เฮีย อุ้ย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 อย่างแรง เฮีย เฮียแรงจัดไอ้สัตว์ โอ้ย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  อ้าวกูยังไม่ได้กุญแจ รีบเกิน ไอ้เหี้ยผมยังนิสัยกดตัวยูอยู่เลยสัตว์ ไปเล่นที่นู่นมาเนี่ยกูยังกดตัวยูไม่เลิกเลยเมื่อกี้นี่ โหอย่างแรงเลยเฮียคันเนี้ย
ดีครับลุง
ถ้า 35กูไม่ได้แบบนี้นะไอ้เฮีย แอดมินครับยังไม่ได้กุญแจรถครับ
ไม่แต่ที่ลองคือคันนี้มันติดค่าจูนอยู่นะครับต้องไปล้างกด new เอากล่องไปกด
ไปอะไรนะ
new ล้างตอนนี้มันมีค่าจูนอยู่ครับ
อ๋ออ๋อโอเคขอบ
ต้องไปกด new แล้วก็จูนใหม่
ใช่จะขอกุญแจครับกุญแจ
รีแมปรถครับ
แป๊บนึงนะจ๊ะจุดรถก่อน ไอ้เหี้ยราคาจูนแม่งโอ้ อย่างเฮียเลยเนี่ย แม่งพอยก็ไม่พออีกไอ้เฮียเอ้ย1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้ผมจูนแรงแบบที่สุดที่จะแรงได้แล้วนะคันเนี้ย ผมจูนแรงสุดแล้วนะ แม็กสุดของความเร็วมาเลยอะ ไม่มีเบรกไม่มีเลี้ยวเลี้ยวสะบัดด้วยไอ้เหี้ย <laughs> อันนี้จูนแรงสุดเลยของรถมันนะครับ เบรกก็ไม่ดีเลี้ยวก็ กระจอก แต่ก็แรงเน้นแรง KR ทางตรง เหี้ยแรงนะนี่ โอ้ยใครโทรมา ใครโทรมาโทรมาทำไมใครโทรมาโอ้แรงแรงแรงจัดแรงจัด เอาวันนี้ ว่าไงเซิร์ฟ
โอ้ลุง
ว่า
เนี่ย
มีอะไร
อยู่ไหน
ทำไม
ถามเฉยๆ
เออมีอะไรเรามึงก็บอกมาดิ
มีอะไรก็ถามเฉยๆก็ไม่เห็นหน้าเลย
แล้วมึงอยู่ไหนอะก็อยู่ไหนเล่า
อะไรนะ
แล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
บ้านอยู่บ้าน
เออกำลังไป
สวัสดีครับสุดหล่อ
แอดมินครับผมต้องจูนใหม่ไหมครับ35เนี่ย
ลองเช็คของในตู้ดู
ผมต้องจูนใหม่ไหมครับ
รบกวนลงรถสักครู่ครับ
โชว์รับ
อยู่ไหม เช็คของในตู้ดูครับของในตู้
ตอนไปเช็คเลยใช่ไหมครับ
โชว์รับกุญแจรถคันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเอาคันใหม่ให้เขาลอง
เดี๋ยวเลยครับ
ขอชื่อรถ
เหมือนผมจะมีอยู่คันหนึ่งนะ CCO
ผมขาย IDP ไปแล้วนะทุกคน200,000ขายไปแล้ว ขาดทุนยับ
เอากุญแจ
เล่น2ตัวไม่ไหวไอ้เหี้ยเหนื่อย เติมก็คูณ2กุญแจอยู่ที่ผมนะครับ กุญแจคันเนี้ย
แป๊บนึงนะพี่
กุญแจอยู่ที่ผม
ไม่ไม่ไม่เอาไอ เอากุญแจมาให้ผมก่อนก็ได้ครับ
จะมาได้นะในตาสุดท้าย เธอได้ไม่บ้านเราจะเดินไปแล้วไม่รู้มาแบบเว้ย ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับดาร์ก หุยคันนี้ก็สวยเหมือนกัน
รีเบิร์ทีวีจับ
ใครแต่งวันนี้โคตรชึมเลย
คันนี้เล็กคันนี้ป้ายเลย
CCO 1
นิสสัน R35
รีเบิร์ทีวีเอ็มซีรีเบิร์ทีวีเอเอฟเค
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ ตูนปะเนี่ยใช่ปะขอบคุณครับ เขาทำอะไรวะนะ คันนั้นควันยังดำอ่ะ ควันดำเหมือนกัน ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับบ๊อบ
โชว์ไม่ได้โชว์ต้องเอาคันใหม่เลย คันใหม่เลยแบบ เรียกมาใหม่
แป๊บนึงครับพี่
งั้นกูไปแต่งรถรอแล้วกันนานจัด อุ้ยคันนี้แม่งดีว่ะ คันนี้ดีจริงอะ แต่แม่งนั่งขวาดิประเด็นอะมันดีแต่มันนั่งขวา ประเด็นนั่งขวาคือแม่ง ไล่เคสเพื่อนแม่งโคตรยากเลยอะ มันดีอะแต่มันนั่งขวาอะ อุ้ยแต่งมาเยอะอยู่ ถ้าแต่งมันจะไม่ค่อยสวยอะดิ15อยากแต่งขับเดิมๆ แต่งซิ่งๆนะ ใส่โป่งไหมล้อใหญ่ๆไหนลองแต่งแบบซิ่งๆดิ
27 เดือนครับ
เดิมๆเราแต่งมาเยอะละขอซิ่งๆหน่อยแล้วกัน
ว่าละทำไมบัตรโดนตัดเงินนนคนแก่หลอกเอาเงิน
<laughs> อะไรเฉย แต่มันจะไม่มีล้อที่มันเข้ากันปะ ตีโป่งแบบซิ่งๆ เหมือนจรวดจรวดหน่อย ปีกใหญ่ๆแต่งยังได้จนพวงมาลัยเลยว่ะไอสัตว์ ตุ๊กตาหน้ารถ ไม่ใส่ดีกว่ามันเสียงดังกระตุกกระตุก โลบา สีเบาะ เปลี่ยนไม่ได้ กด subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีนะบก
เฮ้ยเหมือน Top Secret หน่อย เชี่ยอย่างซิ่ง เฮียเหมือนฉลามอะ อย่างซิ่งอะ อย่างซิ่ง ขอบคุณพี่โดด้วยนะครับพี่ชาย ได้ครับ
กำลังจัดการให้อยู่สักครู่นะครับ
เสียงเกมเบาเหรอ8แล้วกัน ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับรัวชาติ รอเข้ารถมาก่อนครับ ขอบคุณ B9968 นะครับ
สวัสดีครับลุงแม็ค
สวัสดีครับ
ได้มาแล้วนะ อันเก่า อันนี้จะเป็นโนจูนไงเพราะว่ามันบิวมา
ขอบคุณอินซูเปอร์
22 เดือนแล้วตาแก่
ขอบคุณครับ
แต่ว่าน่าจะต้องใช้ต้องให้เขาจูนเดิมแล้วก็ไป match ในหลอดครับ จูนค่าเดิม
1040ครับใช่ครับ
สักครู่นะครับ
ลุงครับ
อะไร
เดี๋ยวไม่สี่ทุ่มจะให้ลุงเป็นตัวแทนจับฉลากครับ
ได้ครับ
หมุนวงล้อ
บุ๋งอะไรอะหมุนอะไร
วงล้อวงล้อกิจกรรมครับ
อ๋อได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเรียกอีกทีนึง
เป็นจับเทีย
วงล้อเฮียอะไรวะ อันนี้แต่งแล้วใช่ไหมครับ
แต่งเต็มแล้วครับ
พี่โค
ครับ
ทำไม
คันนี้เน้นเลี้ยวแล้วกันนะ
260เลย
สไตล์34สวัสดีครับผมครับ เน้นเลี้ยวดีเกาะหนนแล้วกันไม่เอาแรง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ป้ายทะเบียนมันจะเลื่อนไปนะครับเพราะว่าถ้ามันจะไปทับกับ
ครับ reskin เท่าไหร่ครับ
200,000ครับกระเป๋า762ครับ
เรียบร้อยครับ ไอ้เหี้ยถ้าเทียบกับ S15 ไอ้สัตว์คนละชั้นเลยเหี้ย อุ้ยเหี้ยเอาเรื่องนะ อุ้ย แต่เลี้ยวยากว่ะ เลี้ยวยากไปหน่อย ผมรู้สึกว่ามันเลี้ยวยากไปหน่อย แอดมินครับผมรู้สึกว่ามันเลี้ยวยากไปหน่อยครับ
เรื่องเลี้ยวยากใช่ไหม
ใช่ครับ
เรื่องอื่นมีอีกไหม
ไม่มีครับ
ผมรู้สึกรถมันยังเบาๆ
ไม่โชว์ต้องเอา
ใช่ใช่
เอาค่าจูนปัจจุบันกับค่าจูนของ26มา match กันก่อน
คืออย่างนี้พี่โค ตอนที่ลอง
อันนี้ต้องทำอะไรต่อไหมครับหรือว่าต้องรอแอดมินแก้ทีเดียว
มันดูดีกว่านี้
สามารถใช้งานก่อนได้เลยครับ
โอเค
แอดมินจะอัปเดตให้ย้อนหลังครับ
ได้ครับผมครับ airdrop กูเลขอะไรวะเนี่ยทุกคน airdrop เลขอะไรวะ5นะโอเค ต้องไปเอาของอันนี้ก่อน ฮะ อะไรอะ อะไร <laughs> ไปนอนได้แล้วลูก ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนวะไอ้ตู้เวนตะไลข้างบนเหรอ แต่ไอ้ตู้กระเป๋าไม่ต้องใช้ก็ได้ครับกระเป๋าสตอรี่ เก็บของดีกว่า ชุบ ครับ up up go to air 5 go อุ้ย เฮียคนอย่างอึ้มอ่ะ เฮียคนอึ้มจัดไอ้สัตว์ คนอย่างอึ้มอ่ะ
ฮะ
คนเราได้เกิดอะ
ใช่เหรอ เฮ้ยเสียงตกจัดเสียงตกจัด
พี่ผมเห็นคนนิ่งหมดเลย
ผม
ไม่เห็นนิ่งนะผมเห็นวิ่งไปวิ่งมา
ได้ยินเสียงกระตุกสัสๆเลย
ไม่ได้ผมไม่ได้กระตุกด้วย
เออมึงคอมแรงเนาะเออแรงทะลุ PL เนาะ
วิ่งซ้ายอย่างเดียวนะอ๋อแต่เห็นตัววาร์ป โอ้ PL เซิร์ฟ6อ่ะ
ใช่เหรอ
10 วิเลย10 วิ10 วิ อีโมนะ
ไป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 ล้าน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 วิ่ง
ไปไปไป
เฮีย
ยังโดนกูอีกนะไอ้สัตว์
เยอะ
รู้สึกเสียงมันดังๆไงไม่รู้วะ อะไรกันนี่
หน่อยดิ JK ตรงนี้เยอะมากเลยเพื่อนจะโดนข้างหน้าเอานะเว้ย
ชุบแล้วชุบแล้วกูชุบใครไม่รู้ด้วยนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่กันหน่อยพี่หนูฝากกันหน่อย
พอตายไหม จูโฮอยู่
อะดะดะดีดาดะไน อะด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 ะ
ชุบแล้ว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 
ไม่มีใครไหว JK ตึงจัดแค่นั้นน่ะ JK ตึงจัด
มาวันนี้อาติจะจัดกิจกรรมนะครับ
ผมชอบ S15 มากกว่าว่ะ feel แม่งโคตรกูดเลยตอนขับอ่ะ โอ้เหี้ย อุ้ยเฮีย เฮียแข่งบนหิน มันก็แรงอยู่แหละเอาจริงๆอะ แต่ S15 โคตรแรงหรือว่าผมจูนแรงวะ มันเลยโคตรแรง ต้องอีกกล่องวะ ดูดิ ชิบแม่งแรงชิบหาย กระโดดอะน่าจะเนิน2ได้อะดูดิไอ้เหี้ย เกือบเนิน3อะ แต่เบรกไม่ค่อยมีนะมันแรงเดียว เดียวง่ายด้วย ทางตรงเฉยๆ300อ่ะ290อ่ะ